ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจแฟน YouTube ช่องเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับ ครับผม วันนี้ผมมีคลิปสั้นๆ มาเสนอ มาเว้าสู่กันฟังนะครับ ครับ ก่อนที่จะไปชมนี่อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เกียรติศักดิ์ พาม่วน channel ครับผม โอเค มาเบิ่งกันนะครับ วันนี้ผมได้งานเหมาจากโรงเรียนโสตอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นวันเด็กนะครับ วันนี้วันที่ 11 วันที่ 11 มกรา 2566 เป็นวันเด็ก ก็ได้รับงานเหมาเนื้อย่างคุณครูก็ 30 39 40 ชุดนะครับ ก็ขอบคุณ ผอ.โรงเรียนโสตหลายๆ นะครับ ก็เป็นลูกค้าประจำของทางร้านเขา อ่ะ โอเค มาเบิ่งกันนะครับ ผมก็เตรียมงานให้ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยสูตรเด็ด น้ำจิ้มทางร้านซิมจังหอมเนื้อย่างเกาหลี น้ำซุป อันนี้หมูนะครับ ที่เอาเฮ็ดไว้ เนื้อหมู นี่นะครับ 40 ชุดนะครับ ผัก มีผักนะครับ นี่ก็เป็นผัก ผักเขาเฮ็ดเป็นชุด เป็นชุด ชุด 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 ชุดไว้นะครับ 40 ชุด กระทะ กระทะ 40 ใบ น่าจะกระทะ 37 นะครับ กระทะ 37 โทษทีนะครับ เตา เตา 37 ชุดนะครับ เตา 37 ชุด ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ ผอ.โรงเรียนโสตอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นที่ว่าเป็นแบบว่า ก็ขออภัยนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้อันนั้นว่า เป็นเด็กน้อยที่ว่าออทิสติกนะครับ ที่ว่าเรียนอยู่โรงเรียนนี่ 140 กว่าคน ก็ผมก็ได้เกียรติ ได้ขอบคุณหลายๆ ได้ขอบคุณที่ไว้ใจทางร้านเฮา ทางร้านของเฮานะครับ ก็ขอขอบคุณ ผอ.โรงเรียนโสต และก็คณะคุณครูที่เป็นแฟนเพจแฟนร้านหมูกระทะของเฮา แล้วก็ต่อไปก็ขอถ้าเห็นคลิปนี้ก็ให้เป็นแฟนยูทูบเบอร์ของผม ให้กำลังใจผมได้เด้อครับ โอเค เดี๋ยวเฮามาสัมภาษณ์คนตัวยงที่ว่าโตจัดงาน เตรียมงาน เตรียมของให้ออกบ่ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตื่นมาตี 5 พุ้นนะครับ ตื่นมาตี 5 แล้วก็เตรียมของ เตรียมไอ้จัดงาน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณ ผอ.
ขอบคุณ ผอ.โรงเรียนโสตศึกษาค่ะ แล้วก็คณะทีมงานครูที่ไว้วางใจร้านซิมจังหอมค่ะ
ลาวหายใจบ่อิ่ม บ่ทั่วท้อง ลาวหายใจบ่ทั่วท้องครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวผมก็โทรให้เพิ่นมาเอารถมาใส่ พอดีรถผมเอาไปซ่อมเฮ็ดสีอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ฝากกดติดตามทางร้านของเฮาด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณจากใจครับ คลิปนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเกียรติศักดิ์ พาม่วน Channel นะครับ มือใหม่ YouTube มือใหม่ เพิ่งหัดเฮ็ดคลิปที่ว่ามีประโยชน์สาระความรู้แบ่งปันกันนะครับ ถ้าผมได้มีคลิปไปเที่ยวใดพาม่วน ผมก็สิพาไปม่วนสนุก โอเคครับ ถ้าผู้ใดสนใจหมูกระทะกิโลละ 200 เตากระทะ 20 เป็นกิโลละ 220 ได้ที่เบอร์โทร 0822290323 ติดต่อมาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ